ขณะนี้นะครับผู้โดยสารทุกท่านนะครับโปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นนะครับผมวันนี้เรากำลังอยู่ในรถไฟขบวนที่ สิบสี่ นะครับผมรถไฟของช่อง GGs นะครับผมวันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมรถไฟคันนี้นะครับจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะครับฉะนั้นนี่คือคำเตือนคำเตือน โปรดกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไม่อย่างนั้นรถไฟคันนี้จะไปไม่ถึงสุดทางอ่ะถึงแล้วนะครับแสดงว่าท่านผู้ชมนั้นได้กดไลค์กดติดตามเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับผมเอาละครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการโหลด mod นะครับในเกม Cities Skylines นะเพื่อนๆแล้วก็สอนวิธีการโหลดเกมด้วยนะครับก็มาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกก่อนนะครับทุกคนทุกคนต้องมี Steam นะครับนะเป็นโปรแกรมซึ่งเรียกได้ว่ามีเกมให้เลือกหลากหลายมากมายนะเพื่อนๆก่อนอื่นเนี่ยเราก็กดซื้อเกมนี้มาก่อนนะครับไปที่ Store นะเพื่อนๆนะครับ ไปที่ Store ก่อนเลย หลังจากนั้นให้เราให้เรากด Search นะเพื่อนๆแล้วก็พิมพ์ไปว่า City Skyline นะเพื่อนๆอ่ามันก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับในราคา ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆหลังที่เรากดซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็โหลดลงเครื่องของเราซะหลังจากนั้นเนี่ยเกมมันก็จะอยู่ใน library ของเรานะเพื่อนๆนะครับเราก็ทำการกดเล่นได้เลยนะเพื่อนกดที่ play แล้วก็ต่อไปครับถ้าพูดถึงวิธีในการโหลด mod นะครับทำยังไงถ้าเราจะอยากจะโหลด mod ลงมาในเกม City Skylines ของเราก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องกดหน้า Steam อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ Community นะครับเพื่อนๆเราเลื่อนเมาส์ไปตรงปุ่ม Community ปุ๊บเราเลื่อนลงมาที่ Workshop นะครับคลิกเข้าไปทีนี้เราก็อยู่ที่ Steam Workshop นั่นเองนะเพื่อนๆหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกด Search ตรง Workshop นะครับพิมพ์คำว่า City Skyline แล้วนี่ครับเราก็เข้าไปในหน้า Workshop ของ City Skyline เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเราให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมมาตรงที่ section ที่เขียนว่า Mod นะครับ ทางขวามือกดเข้าไปนะเพื่อนๆอ่าทีนี้เนี่ยถ้าเราจะโหลด mod ไหนก็ตามแต่ให้เรา search ได้เลยนะครับแล้วจะเป็น mod อะไรก็ตามแต่ search ปุ๊บพอเราหาเจอปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้นะเพื่อนๆให้เรากดนะครับบวกตรงนี้ไปเห็นไหม ปุ่มสีเขียวกดไปเลยครับปึ้งปึ้งปึ้งนะครับอ่าแต่ผมจะไม่ได้มาโหลดตรงนี้นะเพื่อนๆก็นี่จะเป็นการวิธีโหลด mod เข้ามาในเครื่องของเราหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเปิดเกม City Skylines นะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะมาแนะนำด้วยนะว่า mod บางตัวที่สำคัญสำคัญที่ควรจะมีไว้ใน City Skylines คืออะไรบ้างอย่างแรกเลยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากให้ภาพของเพื่อนนั้นออกมาสวยมากๆนั้น mod นี้จำเป็นมากครับให้เราพิมพ์ไปว่า Dynamic Resolution นะครับเพื่อนๆแล้วก็กด search ไปเลยครับมันจะขึ้นมาอันแรกซึ่งอันนี้มันจะมีเครื่องหมายเขียนว่าติ๊กถูกแปลว่าผมได้กด subscribe ไปแล้วนะเพื่อนๆให้เรากดติ๊กไปซะครับผม นี่คือ mod แรกที่เราจะใช้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ mod นี้เนี่ยจะเป็น mod ที่ช่วยในเรื่องของภาพกราฟิกให้มันดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ mod ต่อไปนะเพื่อนๆก็คือ mod ตัวที่ชื่อว่า Surface Painter นะครับตัวนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็กด subscribe เหมือนเดิมนะครับ mod ตัวที่สามนะครับผมก็คือ mod ตัวนี้ครับ Find It นะครับผมแนะนำให้เลือกเป็นตัว Find It สองนะครับตามนี้เลยนะเพื่อนตัวต่อไปนะเพื่อนก็คือ Probable Rico Revisit สอง จุดสี่จุดหก นะครับผม แนะนำว่าต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพราะเป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับผม และ mod อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจภาษาอังกฤษอาจจะไม่ได้แข็งมากนะครับ แนะนำให้ใช้ mod ภาษาไทยนะเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับจะเป็น mod Thai Language นะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นตัวที่เพิ่งออกมาอัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นตัวซึ่งจะเปลี่ยนคำบรรยายในเกมต่างๆ ให้กลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะอ่านและเข้าใจได้มากขึ้นนั่นเอง และตัวสุดท้ายที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ก็คือ Ultimate Eye Candy นะครับผม วี หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เราไปดูกันว่า mod แต่ละตัวในเกมมันมีหน้าที่อะไรบ้าง เอาละเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเมืองเกาะหันษาของเรานะครับผม ซีรีส์ที่ผมทำมานั่นเอง ก็ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็ไปดูได้นะครับผม เอาเลยครับ ก็ก่อนอื่นเลย เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยหน้าตาเมนูของเราแล้ว toolbar ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปนะเพื่อนๆ ก็คือ mod ที่เราโหลดมานั่นเองนะครับผม mod ตัวแรกที่เราโหลดมาชื่อว่า Dynamic Resolution นะครับผม ตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับผมกดปุ่ม เอฟ สิบ นะครับ ย้ำว่า เอฟ สิบ นะ อ่าพอกดขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะเพื่อนๆนะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้เพื่อนๆเราสามารถปรับได้นะครับว่าให้กราฟิกภายในเกมของเราเนี่ยชัดมากแค่ไหน ซึ่งตอนนี้ผมปรับไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามพัน คูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกที่ทำให้ภาพในตัวเกมดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆ แต่คำเตือนนะครับ มันเป็น mod ที่ใช้กราฟิกสูงมากๆนะครับ ฉะนั้นถ้าการ์ดจอใครแบบว่าไม่ได้แรงมากนะครับ อาจจะทำให้การ์ดจอทำงานหนักจนเกินไปได้นะครับเพื่อนๆ แต่มันจะเพิ่มความสดใส แล้วก็ความสวยของภาพมาในเกมนะครับเพื่อนๆ นี่คือตัวอย่างนะครับ ภาพในเกมเห็นไหม มันจะมีความสมจริงนะครับ แล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆ สำหรับ mod ตัวที่สองนะครับ ชื่อว่า Surface Painter ซึ่งตัวนี้เนี่ยพิเศษอย่างไร ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับผม ซึ่งมันก็คือให้เราเลื่อนไปตรงปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปเหมือนกับว่าเครื่องมือปรับแสงผิวนะครับ คลิกเข้าไป มันจะมีนะครับ หน้าแผ่นดินให้เราเลือกนะครับประมาณ สาม สี่ ห้า ลายนะเพื่อนๆ ซึ่งเราสามารถไป add เพิ่มทีหลังได้แล้วแต่เราต้องการ อันแรกสุดนะครับเป็นพื้นซีเมนต์นะเพื่อนๆ อ่ะวิธีการใช้ให้เรากดไปที่พื้นที่เราต้องการที่จะเทแล้วก็ระบายนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ ให้เราสามารถปรับแต่งขนาดของแปรงได้นะครับ ขนาดใหญ่ก็จะแปรงแบบนี้นะครับ เป็นการระบายสีพื้นนะครับเพื่อนๆ ให้พื้นนั้นดูสดใสตามความต้องการของเรา เราสามารถเลือกความเข้มข้นของแปรงได้ด้วยนะครับ จะเป็นความเข้มข้นหนาแน่น แปรงขนาดยักษ์หรือขนาดเล็กก็ได้หมดนะเพื่อนๆ ไปที่ mod ตัวต่อไปนะครับ เป็น mod ที่สำคัญอีกหนึ่ง mod เลย ก็คือ mod ที่ชื่อว่า Find It เพื่อนๆ Find It ซึ่งก็แปลว่าหามันให้เจอนะครับ mod นี้เนี่ยเพื่อนๆให้เราหาตัวแว่นขยายนะครับ ก็คือ mod ที่อยู่ด้านล่างนี้เพื่อนๆ Find It สองจุดเจ็ด นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะเพื่อน ซึ่งหน้าต่างนี้นะครับ จะเป็นตัว save mod หรือตึกต่างๆที่เราโหลดมาจาก Steam นะครับ มาไว้ที่นี่ให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตึกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโตเกียวทาวเวอร์หรือจะเป็นตึกใบหยกตึกซูเปอร์ทาวเวอร์ที่ผมเคยสร้างไปใน อี พี ซีรีส์ของผมนั้น ทุกอย่างจะอยู่ใน mod ตัวนี้นะครับ ก็คือ mod Find It mod นี้สำคัญมากตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะสร้างตึกอะไร เราแค่คลิกสามารถสร้างได้เลยครับ mod นี้เป็น mod ที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ ดู อันนี้คือธนาคารแห่งเมืองจีนนะเพื่อนๆดู อยู่ที่ฮ่องกงนะครับ เห็นไหม เราสามารถสร้างได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย mod ตัวนี้สำคัญมากในการที่เราจะหา mod ที่เราทำการโหลดมาทั้งหมด จะอยู่ในตัว Find It นี่เอง mod ตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆก็คือ Probable Rico Revisited นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสำคัญยังไง ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ มันก็คือตัวที่อยู่ในไฟล์ตัวย่อยที่อยู่ในตัว Find It นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Rico นะครับ Global Rico ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ มันจะเป็นตัวที่สามารถทำให้เรานะครับ แยกได้นะครับว่าตึกไหนเป็นโซนบ้านคน การค้า หรืออุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งโซนป่าไม้ทำฟาร์ม การท่องเที่ยวนะครับ มันจะเป็นอาคารเป็นตัว mod ที่แยกทุกอย่าง ต้นมงต้นไม้ทุกอย่างคือแยกให้เราหมดนะครับทำให้เราสามารถสร้างได้ง่ายขึ้น สมมุติว่าผมอยากจะสร้างโซนเมืองที่อยู่อาศัย ผมก็ไปตรงปุ่มเขียวด้านบนนี้นะครับ เลือกคอนโดมาได้เลยและสร้าง ถ้าผมอยากสร้างโซนการค้าแบบหนาแน่นน้อย ผมก็มาที่ปุ่มสีฟ้าอ่อนตรงนี้ สามารถเลือกสร้างเบอร์เกอร์คิงทุกอย่างได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวต่อไปนะครับก็คือ mod Thai Language นั่นเอง ซึ่งก็แปลว่า mod ภาษาไทยนะครับเพื่อนๆทำไมมันถึงสำคัญล่ะ ก็บางคนนะครับถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้คล่องมาก และอ่านอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง เราใช้ mod ตัวนี้ มันจะทำให้การเล่นเกมของเรานั้นง่ายขึ้นมากนะครับเพื่อนๆ mod ตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภาษาภายในเกมนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามาที่หน้าต่างแต่ละแต่ละจุดนะครับ เห็นไหมครับว่าภาษาจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว อย่างเช่นตัวนี้เสาไฟฟ้าแรงสูง ค่าบำรุงรักษา ราคา และคำอธิบายด้วยก็จะเป็นภาษาไทยด้วยเช่นกันนะครับ มันจะเปลี่ยนทุกคำที่อยู่ภายในเกมให้เป็นภาษาไทยหมดนะครับเพื่อนๆ แต่จะมีบางตัวนะครับที่อาจจะยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ตัวพวกนั้นนี่ก็คือ mod ที่ไม่ได้อยู่ให้มากับเกม mod พวกนั้นเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทุกอย่างที่มากับเกมดั้งเดิมนั้นจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดนั่นเองนะครับพูดรวมถึงหน้าต่างเมนูนะครับ ก็จะกลายเป็นภาษาไทยด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆ mod ตัวต่อไปนะครับคือ mod ที่ผมต้องใช้ทุกคลิปเลยนะครับ หรือทุกๆเกมที่ผมเล่นต้องใช้ mod ตัวนี้มากๆนะครับ ซึ่งคือ Ultimate Eye Candy มันสำคัญอย่างไรนะเพื่อนๆ mod ตัวนี้ก็คือเจ้ารูปพระอาทิตย์มุมขวาล่างสุดนี้นะครับ แล้วมันสำคัญยังไง เราไปดูกัน เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ Ultimate Eye Candy หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับผม ตัวนี้มันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวขออธิบายทีละ step นะครับเพื่อนๆ อันแรกสุดนะครับก็คือเวลานะเพื่อน เป็นเวลาของวันที่เราต้องการจะเลือกให้เมืองเราอยู่นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านะครับ หรือประมาณเกือบเที่ยงนะเพื่อนๆ ผมปรับเวลานี้เพื่อให้แสงแดดเนี่ยสว่างที่สุดนะครับ อ่า แล้วถ้าเราอยากได้ตอนกลางคืนล่ะ ทำยังไงนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ให้เราปรับเวลานะครับ ไปตามเวลาที่เราต้องการนะครับ ไปสี่โมงก็ได้ ไปหกโมงก็ได้ แล้วก็ไปหนึ่งทุ่ม หรือแม้กระทั่งจะไปถึงประมาณเที่ยงคืน เราก็ไปได้นะครับเพื่อน เมืองเราก็จะกลายเป็นตอนกลางคืนอย่างที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้ว mod ตัวต่อไปล่ะคืออะไร ไปนะครับ ก็จะเป็นตัวหยุดเวลานะครับ mod Ultimate Eye Candy เนี่ยทำได้หลายอย่างมากนะเพื่อนๆ เราสามารถที่หยุดเวลาไว้เป็นเวลาห้าโมงเย็นตลอดก็ได้ หรือเราจะหยุดไปตอนเวลาไหนก็ได้แล้วแต่เรา หรือจะกอเวลาไปให้เวลามันเลื่อนเร็วแบบนี้นะครับ เห็นไหม เวลาก็จะหมุนแบบนี้นะครับ เป็น time lapse ก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ต่อมานะครับก็คือ latitude longitude การปรับแสงต่างๆ พวกนี้ก็คือตัวปรับแสงภายในเกม ผมจะลองปรับให้ดูนะ เห็นไหม จะเป็นการปรับแต่งแสงภายในเกมนะครับ ตามใจของเรา อันนี้คือความหนาแน่นของแสงพระอาทิตย์เห็นปะแสงก็จะจ้าขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราไม่ชอบแสงที่มันแยงตาเกินไปเราก็ปรับให้ต่ำได้เช่นกัน หรือสูงต่ำได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับผม ปึ้มปึ้ม โอเคนะครับ ต่อไปครับผมจะมีส่วนของสภาพอากาศ เราสามารถปิดไม่ให้มีฝนตกแดดออกได้นะครับ นี่ครับปิดได้เลย เราสามารถเลือกนะครับ ความแรงของฝนก็ได้ อันนี้จะเป็นฝนตกหนักนะเพื่อนๆ เห็นไหม ผมก็ปิดไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัว แอล ยู ที ตัว แอล ยู ที เนี่ยเราต้องโหลดมาอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Relight มา ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับแต่งโทนสีในเกมหรือธีมในเกมอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันจะลง detail มากกว่านี้นะครับเพื่อนๆ ไว้คลิปหน้าเราจะอธิบายกัน โอเคครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการโหลด mod เข้ามาใน Steam นะครับเพื่อนๆ แต่แต่ว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าทำไมฉันก็เข้า Steam แล้ว เข้าเวิร์กช็อปแล้ว กดโหลด mod มาก็แล้ว แต่ทำไม mod ยังไม่ขึ้นมาในหน้าต่างเกมแบบนี้ล่ะครับ ผมมีคำตอบครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าเมนูหลักของเกมก่อนนะครับ กลับสู่เมนูหลัก และพอเราถึงเมนูหลักของเกม Cities Skylines ให้เรามาตรงที่เครื่องมือจัดการส่วนขยาย หรือถ้าใครยังใช้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ ก็ไปตรง Content Manager นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะมาหน้านี้นะครับผม ให้เราไปที่หน้าของ mod นะครับผม อ่า จะสังเกตว่านี่คือจะเป็นรายชื่อ mod ทั้งหมดที่อยู่ในเกมของเรานะครับ ของผมก็มีเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ทีนี้เนี่ยบางทีที่เราโหลด mod ใหม่มาใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ บางทีเนี่ย mod พวกนี้จะถูกมาเก็บอยู่ตรงนี้นะครับ และยังไม่ถูกเปิดใช้ ให้เรามาสังเกตตรงไฟสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ที่มีเขียนว่าเปิดปิดนะครับ หรือ Open หรือ Close นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า mod เนี้ยที่เรากำลังโหลดมาเนี่ยทำงานอยู่หรือเปล่า ถ้ามันขึ้นว่าไม่มีสีฟ้าแสดงว่ามันปิดอยู่นี่นะครับ ฉะนั้นเราจะไม่เห็น mod หรือ taskbar ต่างๆ ที่ขึ้นมาในหน้าตัวเกมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กดเปิดมันนั่นเองนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเมื่อกดโหลด mod มาเสร็จแล้วให้เข้ามาที่หน้านี้ก่อนนะครับ เพื่อเช็คดูก่อนว่าเราทำการเปิดใช้ mod มันหรือยัง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่เท่านี้นะครับเพื่อน ถ้าใครสงสัยอะไรอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ใส่มาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์และมีสาระสำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่ ก็ขอสักหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ GGs ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากซีรีส์เกาะหันษาไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย